เอาบ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้ มาฮอดบ้านที่เพิ่นทำพิธีบวงสรวงหมู่บ้านนี่พี่น้องหมู่บ้านนี่บ่รู้เนาะกะพาย้ายไปฟอกเลือดเนาะพี่น้องก็บ่รู้ เพิ่นเว้าสู่ฟัง งวดที่แล้วเพิ่นให้สามศูนย์ศูนย์สามตัวเดียวโคโลเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งกันงวดนี้ วันที่สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะถือกันสนั่นปั้นพื้นถือกันเมดบาทเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาไปรับไปส้มไปเบิ่งน้ำกัน มาหอดบ้านหอดเฮียนเพิ่นล่ะ โอ้ม
ถามผู้สร้างเพิ่นว่าเพิ่นเอานั่นเพิ่น
อุใส่สร้างเพิ่น ใส่สร้างเพิ่น
ว่ามันสร้าง
สร้างได้คนขายลอตเตอรี่ ว่าแสดงว่ามื้อเช้าคนมาหลายที่นี่
ร้อยร้อย
มื้อเช้ามื้อเช้านี่คนมาหลายดิ เขาเจ้าจนว่าเฮ็ดอันนั้นให้
เต็มอยู่ที่แยกต้นสามองค์
อืม
เข้าไปซื้อที่
อันอยู่อยู่บ้านเหรอเด้อค่ะ
อันใดครับ
พญานาคเพิ่นน่ะว่า
โอ้มีพญาโอ้เพิ่นเอาไว้นี่บ่
จ้า
โอ้พี่น้องเขาอยู่เบิ่งพญานาคนำกัน โอ้เลขถูกหลาย
ที่ว่าถูกแล้วเพิ่นเอาถูก
โอ้เพิ่นทำพิธี
มีสามองค์บ่
เพิ่นว่าสองเด้ เพิ่นว่ามี
โอ้ยน้อยน้อย
เพิ่นว่ามาเพิ่นว่ามีสององค์เจ้าของเฮียนเพิ่นเด้
อืม มีเด็กน้อยๆนี่
เอ้า
แม่นนี่บ่
เออนี่ล่ะนี่ล่ะอธิว่าพญานาคสององค์นี่ล่ะ
นั่นเดี๋ยวองค์ที่สาม
เว้ยโอ้มีสามตัวมีสาม
สาม
เออเพิ่นเอาไว้ในน้ำเพิ่นขุดพ่ออยู่ เพิ่นขุดพ่ออยู่ใต้บันไดนี่เด้หม่องเพิ่นขุดพ่อนี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใต้บันไดเออนี่ล่ะนี่เด้
นี่เด้แม่นบ่
แม่น
เออ
โอ้นี่เด้หม่องเพิ่นขุดพ่อเพิ่นสิย้ายบันได
เพิ่นว่าเอาอิหยังมาเฮ็ดก็บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เอา
เพิ่นสิย้ายบันได
เพิ่นเฮ็ดบันไดแหม
เพิ่นสิมีงู
เพิ่นสิย้ายบันไดเพิ่นขุดได้
นี่ล่ะเพิ่นว่าพญานาคสององค์นี่ล่ะเพิ่นว่า
เอ้า
หมอว่านี่
ดูคือว่าตั้งกล้องสำถามกูกูถ่ายให้เบิ่ง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ฮู้เพิ่นอยู่ฮู้แล้ว
โอ้ย
เออเพิ่นอยู่ฮู้ละองค์ว่าซั่น
เพิ่นอยู่ฮู้ละองค์ติ
สามองค์บ่
สองหก
สององค์
เอ้าอันอยู่หันคือมีสามซั่น
องค์ที่สามเลย
อันอันที่สาม
นี่นี่นี่อันหนึ่งสององค์นี่แม่นเออที่
อันพี่พี่ที่เพิ่นขุด
โอ้นี่อันที่เพิ่นขุดได้เอ้า
พูดได้เออ
มันคือคือกันกับอันนั้น
เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่ฮู้ละองค์ว่าซั่น
โอ้อยู่ฮู้ละองค์ติ
อืม
มีหมอมาทำบวงสรวงบ่
มาเหรอคะมา
น้ำมองมังกร
เขาเจ้าคือมีหลายจานแล้วก็เงินใส่แทน
เราก็สิมาไหว้
ก็จะกระเจ้าก็สิมาขอเนาะ
ขอเอา
กระเจ้ามาขอโชคขอลาภแล้วเนาะ
ขอแล้วเขาเจ้า จุดธูป
ก็เขาเจ้าก็ไปจุดธูปเอา
เออ
เดี๋ยวเฮาก็ไหว้ขอเพิ่นทุกคน
ได้ได้ไผได้มันเนาะ
ให้คลิปนี่ปัง
ค่ะ
โอ้โอ้ได้ไผได้มัน
ปัง
จ้า
เอาคือว่าเพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่
เพิ่นเขียนป้ายไว้ใส่
โอ้มา มาขอนำเพิ่น เอาพี่น้อง เพิ่นขุดเพิ่นสิย้ายบันได
เก้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
โอ้ เพิ่นได้พญานาค
สองหนึ่ง
สององค์
เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหก
โอ้นี่เด้เพิ่นเพิ่นเอาธูปไปให้ให้จุดขอ
นี่เลย
โอ้
เฮาไปไหว้เพิ่นแล้วอันเฮา
หกเจ็ดห้า
โอ้ไปไหว้
ไปแต่งขัน
นี่นี่นี่อันเลขเพิ่นเขียนไว้
แล้วเฮาก็ไป เฮาก็ไปจุดขอดวงไผดวงมัน
เก้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
โอ้ เพิ่นมีธูปให้พร้อม
จ้ะ
มี
ก็บวงสรวงหรือเพิ่นส่ง
เพิ่นบวงสรวง
เพิ่นบว
บวงสรวง
เพิ่นบวงสรวง
เมื่อวานเพิ่นมาบวงสรวง
มันส่งบวง
เอาหมู่บ้านคือว่าเพิ่นบวงสรวงลำ
ที่นั่นอ่ะ
แม่นแม่นมาล่ำนี่ล่ำบางสองสามมื้อที่ที่ผ่านมา
เอาคนมาขอโชคขอลาภบุญ
อืม
เขาเจ้าว่าได้อัน ได้ตัวนี้แหละกับตัวนี้
มันนี่บ่
โอ้ได้สองตัว โอ้ก็เจ้าขึ้นมา
เลขเนี้ยเก้าเจ็ดห้า
โอ้แสดงว่าคน แสดงว่าคนอื่นมาจุดแล้วก็
กับสองหนึ่ง
ก็ได้
บ่
อีก
หลายว่าซั่น
แม่นบ่
คุณน่ะอันนี้อันนี้เขาเจ้าหลายคักแต่ว่ามันจะไม่หน่อย
ได้ตั้งแต่มือใดของหนูเห็นเขาเจ้าว่าได้ตั้งแต่มื้อหลังเลข
ที่
เลขอยู่นั่นนี่ล้างเลข
ออกแค่มื้อเดียวนึงเด้อค่ะ
โอ้หลังเลขออก
เลขเพิ่นมาเฮ็ดวังเที่ยงหั่นแม่วังวังเช้านี่มื้อเช้านี่
อ๋อเพิ่นมาเฮ็ดบางเที่ยงน่ะเดือน
มื้อเช้านี่จ้า
โอ้มื้อเช้าเขาเจ้าก็มาเฮ็ด
แม่น
เอาได้ตัวเดียวกัน
ฮะ อ๋อศูนย์สามน่ะเฮ็ดจังไดเอาหนึ่งงวดก่อนนี่
เป็นบ้านเลขที่หนูตัวแม่
เพิ่นเอาบะ เพิ่นเอาบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ร้อยสามสิบเพิ่นขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ดบัดนี้เขาเจ้าว่าอัน
มันยังอยู่
อันยังยังมือขึ้นเพิ่นน้องผู้ล่างส่งไว้อันอย่าลืมมือขึ้นเพิ่นเด้อขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่
บัดนี้อันล่างส่งเพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดมือนั่นเพิ่นเฮ็ดมือจังซี่ เพิ่นเฮ็ดอันพ่อพ่อปู่อยากได้หนัง อยากได้หมอลำนะ ปู่อยากได้หนัง อยากได้หมอลำนะเพิ่นเฮ็ดมือจังซี่
อืม
บัดนี้อัน
ค่ะ
บัดนี้แบบพวกเขาเจ้าอยู่โรงเรือยเขาเจ้าว่า มันเป็นภาษาอันใบ้เขาเจ้าที่บอกหน้าไม้น่ะนะ
อืม
ว่าหกว่าเจ็ด
ค่ะ
ว่าห้าบัดนี้หกเพิ่นน่ะเพิ่นว่าอันปู่อยากได้นี่มันอาจจะเป็นเก้านะเพราะว่าหกปิน
ตัวเก่าตัวเดียวกันนั่นเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น น้องก็เลยอันไปเอาอยู่ทางคำชนมันก็เป็นเลขเจ็ดเก้ามันเป็นหกประตูได้นะ ตัวเดียวกัน เพิ่นงวดก่อนเพิ่นเพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นเอาหาสิบเจ็ดคนเพิ่นก็ลง อันนั้นศีลก่อนนั่น
จ้า
ศีลวังหันตัดกรรมเพิ่นการเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ ก็เลยตีเป็นหกเจ็ดเก้าอ้นหกเจ็ดห้าแล้วก็มันเป็นมือนี่เพิ่นเพิ่นเขียนให้
งวดก่อนนี่
อืม
เก้าเจ็ดห้านะ
ครับก็เขียน
แม่น
งวดก่อนเพิ่นบ่ได้ส่งเอา
โอ้เพิ่นเขียนไว้เก้าเจ็ดห้า
เพื่อบ้านเลขที่
งวดก่อนบ้านเลขที่แต่ว่าน้องผู้ล่างส่งนั่นมาอย่าลืมบ้านเลขที่นะหกศูนย์สามนะ
โอ้ หกศูนย์สาม
เพิ่นได้ ตั้งแสนบาทนี้อั่นบาทนี้ซุ่มหนึ่งบัดเถียงเพิ่นว่าบ้านเลขที่ร้อยสามสิบร้อยสามสิบเพิ่นว่าอืมเพิ่นเพิ่นเป็นตัวผู้หนึ่งหกศูนย์สามนะเพิ่นว่า
มา อืม
แต่บ้านหนูก็ได้เบิดบ้าน
อืม
อยู่ไส
ป
แม่น
อีก
าด
มาบ่ทันเนาะ
เออเจ้าได้เบิดบ้าน
แม่น
มื้อนี้
โอ้ยบ่รู้
บ้านหนูอยู่คำไชบ้าน
อืม
ฟังข้าง
อันนี้ก็คุณหมอบอกที่นี่ก็สิได้มา
บ้านหมอโซ
แม่น
อืม
อืม
คุณหมออยู่บ้านไหนแม่
คุณหมออยู่สว่างนั่นล่ะ
หาหมอหมอ
บ้านนี้ไปหาหมอหมู่บ้านนี่
จ้าจ้านั่นล่ะ
ว่าสิแวะเขาจะมือว่าน
หนูทูบเทียนเฮ็ดกระเบื้องอันสิปูกระเบื้องก็เลยเพิ่นขึ้นเพิ่นอยู่ในเบ้า
โอ้อยู่ในเบ้า
องค์หนึ่งอยู่ในเบ้าแล้วก็องค์หนึ่งนั่งอยู่ในหู้น้อยๆอยู่พัน
เอาเอาองค์ที่สามมาจาก
องค์ที่สามนั่น อันน้องร่างทรงมาสัมผัสเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่น องค์ปู่พุทธชงนาคราชมาจากบึงกาฬบึงโขงหลงมาจากสะพานสามวัดท่าม่วงสะพานสามมิตรภาพไทยลาวอันอยู่บึงบึงโขงหลงเพิ่นอยากมาอยู่น้ำองค์ปู่ศรีสุโธเพิ่นว่าเป็นหมู่กันแต่ว่าองค์ปู่ภุชงนี่มาทางด้านสุขภาพ มาทางด้านรักษาคนเพิ่นมาลงเล่นน้ำบ่อน้ำทิพย์น้ำกันมือนั้นมืออันที่พวกหนูไปไต่เทียนเหมือนสองเล่มมืออันฝากวันมาค่ะบูชามาอัน เพิ่นให้ไต่เทียนใส่ปากบ่อพอดีเขาเจ้าเออกมาให้เขาเจ้าว่าเห็นเพิ่นว่างคอรออยู่ที่ดินเพิ่นเลยอยากมาเพิ่นเลยบอกทุ่มนั่นพ่อเฒ่านั้นเราอยู่บึงโขงหลงเราอยากมาให้เราล่ะเอามาเราอยากมาบันใต้เราหูจักบ่ว่าบันใต้อยู่ไสพาไปส่งแน่ เราก็เลยเอามาให้ว่าคือกันบ่ แบบเพิ่นโดนใจผู้นั้นอยากเอามา
ตกลงคือเนี่ยเนาะ
แม่นบัดนี้เลยเอิ้นน้องสาวผู้ล่างทรงว่ามาเบิ่งแน่เขาเจ้าเอาองค์หนึงมาถวายเพิ่นก็เลยว่าโอ้ปู่ผู้ชงเพิ่นอยากมาหาปู่ศรีสุโธเพิ่นไปหาปู่ศรีสุโธอยู่คำชะโนดแล้วเพิ่นว่าปู่ศรีสุโธมาอยู่กับลูกสาวเพิ่นว่าหนูนี่เป็นลูกสาวเพิ่น อันเพิ่นนำหาหนูมาหลายสิบปีแล้วบ่พอกันจักเที่ยพอดีหนูก็เลยถูกบันไดเพิ่นก็เลยขึ้น ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เลยเอาร่างทรงมาเบิงเพิ่นละว่าหนูนี่เป็นลูกเพิ่นเพิ่นให้ใส่ หนูเขาได้ไปเปลี่ยนชื่อที่แม่
อืม
ชื่ออันนาคาธิบดีหมายถึงกษัตริย์แห่งเมืองพญาพญานาค
นาคา
แม่ ในบัตรประชาชน
กษัตริย์นาค
แม่นกษัตริย์แห่งเมืองพญานาคนาคาธิบดี
กษัตริย์นาคา
น้องผู้ร่างทรงหลังชื่อสีดาสอสลารอเรือสระอีดอเด็กสระอาสีดาหมายถึงลูกแม่สีปทุมมา น้องร่างทรงอยู่บ้านปากกันเพิ่นจูนหากันเลยนี่แม่ อันให้คนมาเบิงร่างทรงกับมาเบิงกับว่าให้ไปเอาร่างทรงผู้นั้นผู้นี้บอ ลิ้วไปหาเพิ่นผู้นั้นเพิ่นผู้นั้นเคยสัมผัสว่าบ้านหนูนี่มีสวนดอกไม้มีสระบัวมีหยังงามอยากมาเบิงจักมือหนึงข่อยสิได้มาเบิงเฮือนนั่นอันเอื้อยอยู่เด้อว่าซั่น กาเพิ่นขึ้นจังสิกันเลี้ยวไปหาเพิ่นก็คือว่าองค์ปู่ศรีสุโธเอมแม่ย่าศรีปทุมมาอันลูกนี่สิพาล่างทรงมาเพิ่นก็พาไปพุ่นพุ่นไปกรีดยางอยู่ก็อยากมาบัดนี้ มีคนสิมาหาเมียเมียเมียว่าซั่นก็เลยว่าเอามาก็เลยพอกันบัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็เลย ให้ใส่หนูว่าหนูนี่เป็นลูกสาวเพิ่น ก็เลยได้ไปได้ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน ผู้น้องกับชื่อสีดาก็ไปเปลี่ยนคือกัน จากผู้นั้นซื้อพรสวรรค์หนูก็ซื้อกำไลก็ไปเปลี่ยนนาคาธิบดี อ่ะก็จังซี่ล่ะแม่จังได้มาเฮ็ดบ่อน้ำทิพย์เพิ่นก็พาเฮ็ด
เอา
อืม
ทุกทุกทุกเรื่อง
เพิ่นก็สิมาสร้างมาแปลงให้เจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นจ้ะ สาธุ
ให้เจริญรุ่งเรืองจั่งใดก็มาพ้อลูกแต่พ้อเต้า
พ่อจะอยู่กับลูกนะพ่อจะอยู่ที่นี่อยู่กับลูกเพิ่นว่า
อ่า ขอพ้อจักหลายๆงวด
อืม
เที่ย เอฟซี
เนาะ
เฮาโอนให้เลาก็ได้เดะ
แม่นอยู่
แม่น
เนาะ
ขอหลายๆงวดเด้อพ่อเด้อ
มาเด้อเจ็ดห้าห้าเจ็ด
บายเพิ่นบอกเพิ่นเด้อเออเที่ย
อากะน้องอะล่ะมาเข้าทรงยามใด
อืม
คันแม่น
เพราะว่าหนูบ่ได้อั่นสัมผัสกับร่างทรงเพิ่นก็แค่อันนั้นเป็นผู้อันเฮ็ดอันจัดพานบายศรีอิหยังให้เพิ่นน่ะนะเพราะว่าหนูเฮ็ดเป็นขายดอกไม้ขายพวงมาลัยนะ
ถูกสามตัวตรงจักสามสี่งวดนี่ไว้ได้
เนาะ
อืม
โอ้
เรือนใหม่โลดแหล้วนี่ปู่เอ้ยเฮ็ดให้ลูกให้เจ้าเด้อ
โอ้แม่นอยู่ได้บ้านใหม่เลยล่ะนี่
จะมือสิบ่มุดดินแก่นนี้บ่
เฮ็ดให้ลูกเจ้าบ่
<laughs> ก็สามงวดติ
อันจ้ะ
เออ
จะมือสิบ่บินเครื่อง
แถวบ้านนี่บ่มีขายแหม
เออ แต่แต่ว่างานก็สามศูนย์เนาะถือกหลายอยู่เด้
ศูนย์สามโอ้
เออ
แต่ว่าหนูบ่ได้
ย
เอ้าคือบ่ได้
อัน ขอพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นว่าหนูยังไม่มีบารมีพ่อจะ
เอ้า
ให้เขาเจ้าได้
พาหนูสร้างบารมีก่อนเพิ่นว่า
อ๋อ
เอออาจจะแม่นเพราะว่าซื้อเลขซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ซื้อหวยใต้ดินก็เลยบ่ถูก
อย่าซื้อเถาะจักหน่อยเพิ่นก็ให้เจ้าคนถูกเขาก็สิขอ
เออเออ แม่นอยู่
สิแม่นก็บ่จักแม่เออแม่นแม่น
โอนเงินมาทางอื่น ได้บารมีแล้วเงินจะมาทีหลัง
อืม
แม่นก็บ่จักเออแม่นก็เลยบ่อันนี้ปานใดอะนะก็เขาเจ้าก็
ขอบารมีก่อน
นี่เอา
มาขอก็
นี่
เขียน
ขอไป
ตัวเลขเดือน
เอานี่
อันนี้คันคุณหมอบ่บอกก็เลยสิบ่ฮู้จัก
นี่ไปเขียนเอาไหม
อืมแม่นมื้อนี้ลูกตัวลูกเพิ่นผู้อัน
นี่เด้
นี่นี่มาเขียนเอาไหมนี่
ผู้ชื่อดาวอยู่อันอยู่หนองเมกมามื้อเช้านี่
ไว้ มันอ่านอะไรอยู่ดอก
เพิ่นผู้นั้นอันดู
เอาเขียน
ไว้ไม่ค่อยเขียนเอาไปจับไปให้
ดวงเป็นสื่อสารกับปู่ได้เพิ่นก็เลยมามื้อเช้าคนเต็
ให้เดือนด้วยนะบ่ได้เอา
มอยู่
เอา
คนหลายมื้อเช้านี่
เมื่อเช้าก็ได้ตัวเดียวกันบ่คะแม่
แม่นนี่ล่ะเพิ่นเขียนให้เลย
ใช่ละเอาคือยังคือเป็นจังซี่
เพิ่นเขียนให้
อ่า
ไป
เอาพี่น้องหวยปูนาคเด้อพี่น้องเด้อปูนาคปู่ศรีสุโธเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาทำพิธีบวงสรวงหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้มาก็บ่รู้จักว่าง่ายๆรอดงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามสามศูนย์เต็มๆนะพี่น้องงวดนี้เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้าได้อพี่น้องเด้อเก้าเจ็ดห้าแล้วก็เพิ่นว่าบางเที่ยเก่ามันกลับหัวก็เลยว่าเป็นหกเจ็ดห้าได้อพี่น้องเด้อแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดแล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองได้อพี่น้องหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดส่วนเลขสามตัวก็มีหลายคู่ได้อพี่น้องเพิ่นกลับหัวซื่อๆเก้าเจ็ดห้าเก้าแปดเจ็ดหกเจ็ดห้าสองหนึ่งเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักตัวได้ชอบตัวได้หาจับสลากกินแบ่งกันลอตเตอรี่กับมานำเด้อพี่น้องเด้อกลับไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งทางลงไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นโอ้ย โอ้มีหอดดันมีแต่ มีดอกไม้ อืม
ก็เลยว่าเอา
แต่พวก
โอ้อยู่น้ำสางน่ะ
บ่มี เช่นเนาะเขาเจ้าสิมากางดักแมลงสัตว์
โอ้
ประมาณนั้นซั่น
ความหมายบัดนี้มันกลางไปแล้วมันบ่แม่นความหมาย มันเป็นแสงลุงเหมือนเรามาจากไกลๆมีแสงลุงเจ็ดสีน่ะนะความหมายน่ะ
อืม เป็นแสงรุ้ง อื มความหมาย
เออแม่นแตกบ่
ไอ้นี่ล่ะเนาะ
เพราะว่าถ้าน้ำสางนี่สีต่ำกว่าดินนะนะ
ปู่เพิ่นก็อาศัยอยู่นี่แหล้ว
เออ
นี่แม่ซักลอกให้ผ่าน
เอาแต่ว่าแต่ว่าเป็นหยังอันน้ำคือสูงกว่าพื้นกว่าดิน
ผ่าน แมนถ้าน้ำสางธรรมดามันจะรูลึกแม่น
เพื่อน้ำสูงก็พื้น
โอ้ย
บ่พ่อสังเกตเบิ่งบ่
เออน้ำน้ำสางมันก็อยู่เลิกแล้ว
เออดึงมาพี่แม่ดึงมาออกมาทางนอก
อืม
น้ำมันก็อยู่เลิกแล้วเนาะ
แมน
เอาๆๆ
พ่อสังเกตเบิ่งเลยน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มันจะสูงกว่าดิน
โอ้ยอ่ะ
เพิ่นเพิ่
อืมเจ๊แดง
เอา
นอาบจนเปียกผู้เพิ่นนั่งอยู่
จะกิน
แมน
หุ่นเพิ่นอาบจนเปียก
เจ๊แดงโอ้เพิ่นมาอาบน้ำเอามาอาบค่ะท่านผู้ชม
เอาดินอันดินโยมต่ำแต่ว่าน้ำสูงกว่าดินอีหลีตัวเนาะ
แมนแมน
ละ
โอ
สังเกต
ละเอาเอา
้
แมน
เอาเฮ็ดห่านมาไว้ให้จักหน่อย
แปลกตัวละน้ำสูงกว่าดิน
มาบูชาเพิ่น
จ้าหนูว่าสิเฮ็ดอยู่
เอาบูชาให้เพิ่นเขาเจ้ามาบูชาน้ำ
อืมแมนจ้ะ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าให้เห็นเด้อสิได้มา
โอ้
บูชาปู่เอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้แนวมาบูชาแต่ว่ามื้อหน้าเถาะ
โอ้น้ำน้ำ
อืม
น้ำบ่อ
ขอ
หนูเอา
ศักดิ์สิทธิ์
ให้โรควินโรคเวียนหาย
ไปกินไหมแม่ ผัวหนูน่ะทายเป็นว่าอันเพิ่นว่านี่บ่อน้ำ
เอาไป
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์นะลูกนะอยู่ขั้นใดน่ะนะ
ขอเอ้ยขอให้เซาวินเซาปวดเออ
โอ้
บัดนี้เอื้อยมันคือบ่มีน้ำเพิ่นเลยว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์
เจ้สาวเอาแฟ เจ้เอาสาวหัวมันบ่ได้เด้
โอ้ยกูวินเป็นโรควิน
เอาใส่หัวตัวเนาะ
โอ้
วีนหัวก็เศร้าเนาะ
เป็นโรควินโรคเวียนมาสองอาทิตย์แล้ว
อืมแม่เบิดไปน้ำ
ยัง
เออขั้นนั้นแม่ก็มีแต่มันเทใส่หดต้นมะพร้าวก็ได้จังอันนี้จังปล่อยกับ
มา สุกินคน
เพิ่นว่าอัน อันนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะลูกนะอยู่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 ขั้นใด
เออ
อันเอื้อยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือบ่มีน้ำ
ให้ช่วงให้เศร้าเด้อปู่เด้อ
บัดนี้ก็เลยเอื้อยว่าถ้าตัวอยากได้ตัวแต่งขันหาเด้อล่ะก็เลยแต่งขันหาองค์พ่อปู่ศรีสุ
โรควินโรคเวียน เลือดแลด เลือดแล่นบ่สะดวก
อืม
โธองค์แม่ย่าศรีปทุมมาลูกอยากขอน้ำที่สัมผัสได้คนดื่มได้ไข้เจ็บให้
เอาคอยพี่น้องโชคๆมันๆเรื่องแห่งปังๆกันสู่ผู้สู่คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หายหนูว่า มันมีปาฏิหาริย์ เลยมือนี้วันนี้ สาธุสาธุสาธุหนูก็คงขันหาไว้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม